ถ้าคุณมีสินค้าที่ดีอยู่ในมือครับ แต่อ่อนเรื่องการตลาดวันนี้ครับโค้ชบีมีวิธีช่วยคุณที่จะทำให้คุณขายของได้ดีขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งการตลาดออนไลน์แล้วครับผม ใช่ครับ อย่างที่โค้ชบีบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับ หลายคนเข้ามาปรึกษาโค้ชบีครับ เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของผลิตภัณฑ์ หรือเจ้าของสินค้าต่างๆ นานามากมายครับ คุณภาพดีคุณสมบัติดีมากเลยนะครับ แต่ติดปัญหาอยู่ตรงที่ว่าตัวเองนั้นเนี่ยไม่เก่งเรื่องการตลาดออนไลน์ครับ เอาไปโพสต์ขายเอาไปยิง ad ก็ทำไม่ค่อยจะเป็นครับ วันนี้ครับโค้ชบีจะแนะนำเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณขายของบน TikTok เป็นนะครับ TikTok เปิดฟีเจอร์ที่เรียกว่าการตลาดพันธมิตรครับทำให้คนที่มีสินค้าที่ดีๆอยู่ในมือครับแต่อ่อนเรื่องการตลาดครับมาเชื่อมโยงกับคนที่เก่งการตลาดออนไลน์ครับทำคอนเทนต์เก่งครับแต่ไม่มีสินค้าที่ดีอยู่ในมือเนี่ยมาเชื่อมต่อถึงกันครับทำให้คนเหล่านั้นครับสามารถเอาของดีๆของเราเนี่ยไปทำคอนเทนต์ดีๆทำคลิปดีๆ แล้วไปขายใน TikTok ครับเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีคนช่วยขายของบน TikTok โดยที่เรานั้นเนี่ยไม่ต้องเก่งมากมายอะไรครับเป็นคนแค่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่เรามั่นใจในสินค้าของเรามั่นใจในคุณภาพของบริการและสินค้าของเราครับและถ้าเกิดคุณใช้ฟีเจอร์นี้ของ TikTok Shop คุณเชื่อไหมครับว่าไอ้ของที่ดีเมื่อไปเจอกับคนที่เขาเก่งการตลาด ยอดคุณจะโตแบบร้อยเท่าพันทวี ธุรกิจคุณมีโอกาสไปถึงร้อยล้านต่อปีได้เลย เพราะฟีเจอร์นี้ครับและเป็นไม่กี่แพลตฟอร์มนะครับที่เปิดการตลาดพันธมิตรแบบนี้ครับผมและนี่คือจุดแข็งของการขายของบน TikTok เลยนะครับผมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอาการแบบนี้อยู่นะครับคือผลิตภัณฑ์ดีสินค้าดีแต่อ่อนเรื่องการตลาดออนไลน์โค้ชบีแนะนำให้คุณเรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีเลยครับ เพราะโค้ชบีจะสอนวิธีการทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถเอาของของตัวเองเนี่ยไปให้คนอื่นเขาช่วยขายได้ผ่านการตลาดพันธมิตรบน TikTok ครับ ถ้าคุณสนใจจะเรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีทักเข้ามาเรียนได้เลยนะครับผม ถ้าคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่บน TikTok นะครับผมจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์โค้ชบีนะครับแล้วทักเข้ามาหาแอดมินบอกว่าอยากเรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์